แล้วถ้าเราจะอธิษฐานจะไปเกิดในยุคพระศรีนะคะ
โอ้โหไม่ไม่ต้องอธิษฐานก็ไปถึงอยู่แล้วถ้าสวดมนต์อย่างเนี้ย
หรือ อ๋อ
ตายไปเป็นจาตุมก็ถึงอยู่แล้วฮะ
อ๋อ
ไอ้ที่เขาฝึกต้องการเลยพระศรีไปอีกโน่น
แล้ว อ๋อ
บางคนก็
ก็นะนะคะนี่ว่าจะถามว่าถ้าเราอธิษฐานไปอยู่ไปเกิดในเป็นภพภูมิเทวดาชั้นใดชั้นหนึ่งเพื่อรอพระศรีหรือว่าเราจะอธิษฐานเกิดเพื่อสร้างบารมีต่อ
แล้วแต่เรา
อันไหนมันจะมากกว่ากันหลวงตาคะ สร้างต่อใช่
<laughs> ถ้าเราคิดสั้นนะ คิดชาติเดียวไม่เกิดเนี่ยก็ รอพระศรีเลย พอตายเป็นเทวดาก็รอพระศรีไปเลย นี่ท่านได้อธิบายให้หลวงตาฟัง คือชาติเดียวชาตินี้ชาติเดียว สวดมนต์ไหว้พระแค่นั้นเองนะ ก่อนนอนตื่นนอนเนี่ยตายปั๊บก็เป็นเทวดาชั้นใดชั้นหนึ่ง หรืออาจจะเป็นพรหมรอพระศรี <laughs> ไม่กี่วันท่านก็มาแล้ว ก็ไม่เกิดแล้ว ยกเว้นคนที่ปรารถนาเป็น หน่อพุทธภูมิเป็นพระเจ้าหรือปัจเจกภูมิ หรือตามโพธิสัตว์องค์ใดองค์หนึ่งอันนั้นอีกเรื่องหนึ่ง
ปรารถนาตามหลวงตาอย่างนี้ล่ะคะ
โอ้อีกไกล
อ๋อ
<laughs> ตามหลวงปู่ดีกว่า
สาธุค่ะ
อีกไกล นับนับไม่ไหวหรอก
สาธุค่ะหลวงตาค่ะ มีมีใครจะถามอีกไหมคะ
แนวทางของโพธิสัตว์นะ
ค่ะ
ที่ท่านที่หลวงปู่ท่านสอน มันเหมือนกันเราทั้งว่าเองจะไปไหนก็เองต้องมีกำลังใจ เองจะตัดภพชาติเองจะไม่เกิดเองต้องมีกำลังใจ ถ้าเราฝึกทุกวันเนี่ย มีนะยังไงก็มีต้องรู้ รู้พอจะตัดได้ไหมไม่ได้เนี่ยรู้ฮะ ยกเว้น เปลี่ยนขึ้นบ่อยๆหาเรื่องเยอะแยะไปหมดนั่นไม่ได้แล้ว
กำลังใจนี่คือกำลังที่
กำลังใจคือกำลังบุญ
อ๋อ
คือการสวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญบันทึกบุญคือการให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาเจริญปัญญานั่นแหละ มันรวมๆไปเนี่ยอารมณ์เสียก็เปลี่ยน เพราะมันเป็นตัวที่ตัดรอนบุญนะ เข้าใจนะนั่นนะ
สาธุค่ะหลวงตาค่ะ
ใช้เวลาไม่นานนะไม่ไม่ถึงสิบยี่สิบปีหรอก